You for support ขอนแก่น Primary Education Service Area Service.
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมสนับสนุนงบประมาณด้วยขอเสียงตบมือสวดๆจ้า
Thank you for support for the uh, the culture promotion and support for the budget
จะหมุนไปทางไหน
in this procession.
โอ้
เราจะเห็นขบวนนี้นะคะเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมมวยไทยนะคะนาฏมวยไทยนะคะ
ย่า เนี่ย พี่บาสพี่บาส
ซึ่งจะมีผู้ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดขอนแก่นนะคะ
พี่บาสสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ว่าจะเป็นผุดผาดน้อยวรวุฒิ
ว้าว
ขอเสียงปรบมือ
นะคะ
เอ
ด้วยนะครับ
๊
ทั้งหนาเลยค่ะทั้งหนาเลยนะ คะ
นี่นะครับมาครบเลย
The first person ผุดผาดน้อยวรวุฒิ
รุ่น รุ่นใหญ่ทั้งนั้นรุ่นใหญ่ทั้งนั้น
ฉายาไอ้หมูแข้งทองนะครับ
ใช่ค่ะเป็นครูมวยไทยคนแรกในยุโรปที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะแล้วก็รับรางวัล Hall of Fame มวยนะคะสยามกีฬาอวอร์ดครั้งที่แปด
นะรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลย นี่รุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยฮะนี่รุ่นใหญ่ทั้งนั้นรุ่นใหญ่ ทั้งนั้นไม่ธรรมดา นี่
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะ
นะครับมาเต็มวันนี้มาเต็ม
Ladies and gentlemen, for the first ผุดผาดน้อยวรวุฒิ
เดี๋ยวจะมีโชว์นะครับเดี๋ยวจะมีโชว์มวยไทยด้วย
is the first person nicknamed the Golden Lady Pick, the first Muay Thai teacher in Europe in Paris, France, to receive the Hall of Fame Boxing Award at the Asian Sport Award in two thousand fourteen.
นี่ เป็นไดนะครับ นะครูมวย ขอนแก่นนะครับ
ท่านต่อมานะคะ คุณพเดชศึกพิษณุราชันค่ะ
นี
ไทยบ้านไทย่บ้านเฮานะคะเด้ออดีตแชมป์
Woo!
นะขอนแก่นนะครับ
มวยไทยราชดำเนินนักชกมวยพระราชทานคนสุดท้ายค่ะ
มีแต่ครูมวยฉะนั้นเลยนะ
Ladies and gentlemen, please welcome Mister Padet Suk Pisanu Rashan, hometown of Ban Pai, District Khon Kaen Provincial, former Muay Thai champion at Rashan Rajadamnern, the Raj Royal Boxer.
และท่านต่อมานะคะ เรือเอกสมรักคำสิงห์ค่ะปรบมือ้สวดๆนะคะที่บ้านแห่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
มาแล ว
เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยที่ได้รับรางวัลเหรียญทอง จากการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่น ในกีฬาโอลิมปิกประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
Wow, ladies and gentlemen, please welcome สมรักคำสิงห์
สุดสุดคนนี้สุดคนนี้สุด
hometown of บ้านแฮด District ขอนแก่น Province Thai national team athlete who won gold medal in amateur boxing at the Olympic United States in the year one thousand nine hundred ninety-six.
นี่คนนี้สุดคนนี้สุด
ท่านต่อมานะคะนาวาอากาศเอกวิชัยราชานนท์ค่ะไทยหนองเรือจังหวัดขอนแก่นเด้อเป็นนักมวยสากลสมัครเล่นเหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
อ๋อ นี่ วิชัยราชนนท์นะครับ
ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะปัจจุบันนั้นเป็นเจ้าของค่ายมวยราชานนท์ค่ะ
นะมวยสากลสมัครเล่นอีกคนหนึ่งนะครับนะที่สร้างชื่อเสียงให้กับ นะเมืองไทยมากๆเลยนะครับ
Ladies and gentlemen, please welcome อากาศเรืออากาศเอกวิชัยราชานนท์ hometown uh, of หนองเรือ District ขอนแก่น Province. He is an amateur boxer, bronze medal from the Olympic United States.
นี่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 นะโอ้ย
ท่านต่อมานะคะคุณกิติเมืองขอนแก่นค่ะ
นี่
อำเภอเมืองขอนแก่นบ้านเฮาค่ะฉายาก็คือสามล้อแท่งทองนะคะ
นะ
หรือว่าสามล้อเงินล้านนะคะ ซึ่งจัดว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดนักมวยแห่งยุคนั่นเองค่ะ และท่านนั้นก็เคยปะทะกับนักมวยไทยระดับตำนานอย่างน้องข่ายสอประพัฒสอนค่ะ
นี่ต้องบอกว่าทำเนียบนักมวยนี่อยู่ขอนแก่นเลยนะ เอ อ
Ladies and gentlemen, please welcome Kitty
เนี่ยแฟนคลับยังเยอะนะครับนะแฟนคลับยังเยอะมากเลย
from ขอนแก่นเมืองขอนแก่น Province nicknamed the Golden Triangle of the Million Dollar Trade Castle, considered to be one of the best Thai boxer of the year, who has clashes with the legendary Muay Thai boxer Nong Khai
นะต้องบอกว่าเป็นขวัญใจ นะครับ นะขวัญใจคนไทย ขวัญใจ ชาวขอนแก่น นะครับ นะตอนนี้ก็
in ประภัสสร
นะครับนะ
นอกจากนี้นะคะยังมี
เป็นนาวาตรีนะครับ
อาจารย์พยัคฆ์วงคำแชมป์หกหมัดพิฆาตนราชดำเนินนะคะ
นะ นี่
ว้าวอาจารย์
ตำนานอีกท่านหนึ่งนะครับนะนี่ตำนานอีกท่านหนึ่งนะ
อาจารย์พยัคฆ์ชัยค่ะ แล้วก็ค่ะ
อาจารย์พยัคฆ์ชัยนะครับ เกียรติวายุพักษ์นะครับ is the champion for six boxer หมัดพิฆาต in ราชดำเนิน Bangkok Thailand.
มี ใช่แล้วค่ะมีอาจารย์เช้าวาทโยธานะคะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
แล้วก็มีพันโทสมรสคำสิงห์จากบ้านแฮจังหวัดขอนแก่นค่ะ
นี่นี่นี่คนหนึ่งนะ
มีคุณทวีวุฒิสิทธิ์คำพันธ์แชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทภาคอีสานนะคะ
สมรส คำสิง นะครับ
Yes, this is on number six พยัคฆ์ชัยเกียรติวายุพักษ์อาจารย์เช้าวาทโยธาพันโทสมรสคำสิงห์ทวีวุฒิสิทธิ์คำพันธ์
โอ้ต้องบอกว่า มวย เด่นมวยดีมวยดัง นะครับ นะ
This is the boxer champion in hometown ขอนแก่นซิตี้ขอเสียงปรบมือให้กับความภาคภูมิใจ
อยู่ที่ขอนแก่นกันทั้งหมดเลยนะครับ
และแชมเปี้ยนมวยไทยของเราด้วยนะครับ
และที่ยืนค้ำสะเอวอยู่ตอนนี้นะคะก็จะเป็นน้องๆจากโรงเรียนบ้านหนองหินสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง
อ่ะ นะครับเดี๋ยวไปรับชมภาพ บรรยากาศนะครับการโชว์
ซึ่งจะมาในชุดการแสดงรักมวยไทยค่ะ
นาตะมวยไทย นะครับ
Please welcome.
นี่นะครับโอ้สุดยอดมากสุดยอดมากนะครับ ต้องบอกว่ามาเต็มเลยนะครับมาเต็ม
เสียงแคนดอกคูณ สูงรวมห้า ถูกใจผู้เสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเทสุเทพเหรียญทองมวยแรกโอลิมปิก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  ณช่วงต่อจากนี้ไป ขอเชิญ
ใกล้ชิดนะครับนะครูบาอาจารย์นะครับนักมวยทุกคนเลยฮะ สุดจริงสุดจริง สุดจริงสุดจริง เดี๋ยวรับชมนาตะมวยไทยนะครับ
โดยดรอารยันแสงนิกุลผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง มือบันทมก้มกราบน้อมรำลึก ก่อนสู้ศึกไหว้ครูผู้สั่งสอน เทพประนมองค์สีนาฏอรชร ไหว้ขอพรสิบปีผูกให้สู้กัน แต่โบราณเมืองสุพรรณภูมิสมัย เกิดเป็นไทยได้ฝึกปรือฝีมือสยาม หมัดเท้าเข่าศอกโดนพยาน ศีรษะตามเรียกนวะอาวุธกาย ฝึกท่าร่างเชิงมวยได้เชิงชั้น ให้เทียมชั้นเชิงต่อสู้รู้สืบสายเกิดแม่ไม้และลูกไม้หลายลวดลายสร้างสรรค์กายกีฬารักประจักษ์สากลคน ชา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 วายชา วายชา วายชา สัญญาณการต่อสู้เริ่มขึ้นณบัดนี้มามาไอ้หนูวายซะวายวายซะหมอนยันหลักวายวายซะวายซะซะหนูไต่ลาวซะมาขอเอราวัณวายวายซะ วาย ซะโอ้ยเอาเฮ้ยมามาอย่านานอย่านานวิ่งออกมา ซะมามาเล็กแต่จิ๋วจิ๋วแต่แจ๋วนี่ มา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 ไอ้พวกไม่สิ้นกินน้ำลม กลุ่มอนุรักษ์มวยไทยชมรมมวยไทยโรงเรียนบ้านหนองหินสปปขอนแก่นเขตหนึ่งว้าชะนี่ว้าพิชว้าพิชว้าว้าพิชว้าว้าพิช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  สองครับพี่น้องสองครับมาพิชมาว้าพิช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  อย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดพิชหมอนวางเหนียวหลังว้าพิชว้าพิชพิช ว้าพิช จระเข้ฟาดหางหมอนยันหลังพิช อันนี้หมอนยันหลังหรือเปล่าไม่ใช่แล้วมันแอบขโมยข้างหลังว้าพิชพิชพิช พิช ว้าพิช พิชพิช เอ้ยพิชพิช เอ้ยพิช ฤาษีกดยา มามามา มา เร็วเชอะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวเล็กๆเล็กก็พริกขี้หนูมาดูมาดู เอ๊ ไหนของดีเมืองขอนแก่นฮีโร่เราก็อยู่ตรงนี้ เอ๊ วายเชื่อ วายเชื่อหมอนยันละวายเชื่อระวังเต็มเต็ม เชื่อ หนุมานครับลงยาวายเชื่อเชื่อโอ้ยโอ้ยมาเชื่อเชื่อ วายเชื่อ วายเชื่อระวังไอ้หนูระวังเชื่อตัวเล็กๆมันเก่งมาจากไหนเน่เน่ขวัญใจผมพี่สมรักคำสิงไป เชื่อ วายเชื่อ มามามาไหนๆก็มีโอกาสแล้วจัดไปไอ้หนู
Ladies and gentlemen, please support for the fire show!
Welcome, welcome to Thailand, welcome to Khon Kaen City. เชื่อเชื่อโยกย้ายโยกย้าย นี่เป็นกลุ่มอนุรักษ์ศิลปะการต่อสู้ของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือกระบี่กระบองชะชะชะวัสาชะเยาวชนคนรักศิลปะการต่อสู้ของไทยว่าเสือยักชะโยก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 ชะว้าวมาไอ้หนูมามาชะระวังระวังระวัง เป็นความสามารถเฉพาะตัว อย่าได้ลอกเลียนแบบมีนั้นอาจถึงแก่ชีวิตได้
สวดค่ะสวด
One two three ว้าวเร็วชะว้ายตั้งหลักสักว่าทับรับศึกชาสวดสวดจังหวะนะครับพี่น้องครับสวดสวดจังหวะนี้ครับ
Ladies and gentlemen, please support for the Rak Muay Thai Show!
เป็นการแสดงกระบองไฟนะคะ ควบคุมการแสดงโดย อาจารย์ทรงกฎคำเสาครูโรงเรียนบ้านหนองหินสวดๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
And thank you for the student at Ban Nong Hin School, Khon Kaen Primary Education Service Area Office Number One. And thank you for the teacher.
ถือได้ว่าเมื่อสักครู่เป็นการแสดงนะคะ เริ่มจากการไหว้ครูไร่รำมวยไทยค่ะ ตามด้วยคีตะมวยไทยนะคะ ทักษะแม่ไม้มวยไทยและลูกไม้มวยไทย ปิดท้ายด้วยการแสดงกระบองไฟค่ะ
Do not worry about the show. We have the control for the performance show by คุณทรงกฎคำสาว the teacher from บ้านหนองหิน School. Ladies and gentlemen, please support one more time.
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสวดๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับขบวนนี้ขยับต่อไปได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ Thank you very much เมื่อกี้ร้อนจริงนะฮะ ท่านไหนด้านหน้าโบท็อกละลายเรียบร้อยนะฮะ out of Botox นะฮะ
ระวัง
โอเค
ระวังผมกันด้วยนะด้านหน้าเมื่อสักครู่ร้อนจริง ๆ นะคะ น้องๆซักซ้อมกันมาดีมากเลยนะคะสำหรับการแสดงของเราค่ะ
ถูกต้องนะฮะ Thank you very much. It's a spectacular show.